สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งครับ นี่ก็
ไปเปลี่ยนความหวังใช่ไหม
เตรียมตัวครับ เตรียมตัวออกไปเอ่อ ไปงานครับ ไปงานบุญที่ยูหกนะพี่น้องเนาะ ก็ นี่เสี่ยเต้ยเสี่ยดมสลอเสี่ยท็อปเจเอ็มโอ้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกช่องครับพี่น้องครับ โอ้ตายแล้ว ผมไม่รู้จะถ่ายอะไรเลยนะพี่น้องนะเพราะว่า
ถ่ายอะไรแล้วครับเช้านี้ผมก็ได้มาซื้อคลิปแล้ว
ผมไม่รู้ว่าจะรีวิวอะไรให้พี่น้องดูนะ
จะถ่ายแล้วครับ
ก็
เสี่ยเบียร์บอกว่ารถเสร็จแล้วครับเสี่ยทำไมยังมาทำอยู่บักสิบแปดมงกุฎครับอาจารย์
ดูทีมงานเราครับ เดี๋ยวไปเอ่อ หาเตรียม
เอ็มกันเลยในสวนนี่เนาะขึ้นนี่เนาะ แม่ว่า ผมเห็นเจ้าว่าอยู่ เขาดู เออ
ไปต้องหาวิธีเก็บสายนี่ไม่เริ่มเบอร์เบอร์หรอกว่า
บอกข่อยว่าท่านได้ข่อยว่าท่านได้ยกขึ้นเออข่อยสิไล่ขึ้นไปทั้งพุ่นแต่ขันเฮายกขึ้นน้ำมันมันมันบ่พอไหม เลยย้อนลงก่อนบ่เป็นหยังเบิ่งแล้ว
โอเคโอเค
ว่าที่จริงมันต้องแล่น้ำโค้งหัวนี่ ไต่
ล้มล้มหัวมันนี่มาเดินก่อนเนี่ย
บ่บ่บ่ใส่ใส่ใส่เบิ่งแล้วมันเด้งเด้งเลย
เด้ง
จุดเลยเออจุดเลย
เจ้าจะเริ่มตั้งไหนไปเด้อ
นั่นแหละกำลังให้ของหาให้อยู่ไหม
ได้ได้ทุกตามตัวไอ้ฟังได้ล่ะ ไอ้เบิร์นสามเดือน
บ่ได้ยินบ่ได้ยิน
แต่ต้องบอกว่าไอ้เบิร์นสามเดือนมันขาดได้เยอะมาไอ้เด้อ เบิร์นแต่ว่าไอ้ว่าหัน
ก็เสี่ยท็อปก็เตรียมตัวแล้วนะครับ เตรียมตัว เอ่อ อ่ะ เอาแล้วครับเอาแล้ว โอ้ โอ้ ว้า ว้าเป็นไหนอ่ะ ยังดีเหรอ ยังดีเนาะ
เรียกว่าบูคือหวานจริงเหรอ
ไป
เจ้าของรถเบียร์
อืม
เสียงโบคือหวาน เสียงวนกว่าเลย
เสียงม้วน
ว่าได้แค่แปรพันเลย
บ่แล้ว เบิ่งว่า
มันเดิมมัน
เดิมเดิม
ไม่ยัดไว้
บ่เริ่มเลยเดินแค่สี่นิ้วเลยพอดีเลยอะไปปะ
รถจอดอยู่นี่ผ่านงานสามสี่งานเรา ตอนตอนบักซ่ามันหัวหัวที่แรกมันอยากน้องหลายมันได้น้องใจ
ดูดูครับดูเอาเสียเต้ยบุกเสียท็อปแล้วครับ
น้องงานเขากินสองสามงานเรา
เสียเต้ยบุกลูกเสียท็อป
แต่ว่าหัวแปรรถเสียเบียร์อยู่ตะหมองหมอกเครื่องคนละ แต่ว่าความมันสูงเพราะมันกันแต่ว่ามันไปแปรทางหลัง สูงกว่ารถเสียเบียร์
เดี๋ยวสูงหน่อยครับ ก่อนย่างประหยัดจะเอาโอ้ยมาสูงโอ้ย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  บอกไหนเนาะบอกที่ไรเนาะ
อ่ะ คุณรู้
โอ้ยยังทายทายกันนี่หมด
เอ่อคุณรู้สึกไงครับ
เออบ่ยอมบ่ยอมครับบ่ยอม
โอ้ เสียเต้ยบอกไม่ยอมโอ้ยางดำนะครับนี่รถสีเกตครับยางดำนะพี่น้องนะนี่ใส่เลยน้ำยาเขา
เอออยู่หลังรถ
เออไม่นั่นละ น้ำยาเบิร์ดซ้ำมันมาจะเห็นตั้งขวดนะ
เต้ย
น้ำยายาก
ฮะ
โอ้กระจกมันถอดออกมาเลย
อันไหน
โอ้กระจกข้างขวาด้วย
ข้ากระจกหัวบุญบุญบุญยืนมาอยู่ทั้งเต็นท์บุญ
โอ้ ยไปฟังอยู่พูด
เอายกหัวบ้านเนี่ยยำตกนะเดี๋ยวลง
บ่ใส่ ฮะคือบ่ใส่
รถใส่
น็อตน็อตมันใส่ไม่ได้
เออ
อืม
เอาวันเดียวขึ้นใช่ไหมใช้รถคันนี้ไหมมาเดียวกันบ่แม่นติ
เออ เออ
กระจกคือกันหมดบ่แม่นติสามคันนี่
คือกันแต่ตัวนี้ปรับไฟฟ้าปรับได้เลย
เอาอันนั้นอันนั้นกับปั๊มไฟฟ้ากัน
อันนั้นกับไฟฟ้ากัน
ไปเอาไฟฟ้า
เออ
ของไอ้นั่นน่ะไฟฟ้ากันแต่ว่าใส่บ่ทันได้
ไปใน ไปในจะเสียเบี้ยล่างก็รถจะคล้องล่ะ
ฟ้าได้แล้ว
เอาบ่ได้ล่างนี่พี่
อะ
ก็ออกจากนี่ก็ไปจอดนั่นก็ขับมานี่ซื่อๆนี่
รถมึงแน่ลูกน้องล่างให้เสียท็อปเลยนะก็บอกว่าหมดโลกโลกอยู่ เดี๋ยวกูจะไปเผาในงานแบบนี้แหละ <laughs> ไปเผาในงาน
บอกไปผ่อนงานเดี๋ยวเดี๋ยวคนคนยางตูดไปตูดมากันหลอนดอก
แวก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 หนารถพี่เขาเจอแล้ว
คือคือคือ
อีหลี รูปรูปอู้งามสวยว่าซั่นเนาะเจ้าห้องเขาผาเอาเจ้าผาน้ำมันอู้สวยสวยเนาะหลอนเงาแวบเลย
แม่นแม่น
เดี๋ยวเอาเอาผ่าไปว่างเอาผ่าว่างในกระสุนไว้เลย
อีหลี นั่นแหละเอาผาไป
อ๋อ ว้าติ
เออ
เออ
ว้า
พาดหัวใหม่ว่าซั่น
อย่าอย่าลูบอย่าอย่าลูบมือเปล่าๆเอาผ่าไปลูบ
นั่นแหละ รูปไปรูปมาหลอนเบิด
โอ้
งั้นกระจกมันใสดีดีป่ะ
หัวมันแสนโลเองไงแสนสี่เออ
นี่นะ
หัวมันน่ะ
อู้เสียดายเครื่องมันน่ะนะ
เครื่องเครื่องบ่ได้มาน้ำหัว
นั่นแหละ
เสียดายเลยเอามาอยู่
เสียดายถ้าเป็นเครื่องนะโอ้แต่เป็นหกยูเซนะจบระบบเจ้าเต็มเลยแหละ
เอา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 รถเอารถเข้าขึ้นไป อัน
เดี๋ยว
เอารถเขาขึ้นไปเต้ยยับรถตัวเขาไปอีกเอารถไหนจอดข้างหลัง
เอาเอาไมโครมา เอาอยู่อยู่อยู่กันไหนออก
บ่เอารถปิกอัพตัวเขาไปอีกไอ้เดี๋ยวรถตู้จอดนี้
จอดไว้เนี่ย
กลับไปขั้นนี้เวลาน่ะก็เอารถฉันเลยมาหนีแล้วก็เอารถตู้กลับไปตัว
นั่นดิ นั่นแม่ อวยอวยเขานี่แม่อวยเขาขามือโคก็ไปจอดซ่องนี่แม่ซ่องบักสิบสองล้อเฮานี่แม่
เต้ เอามาเคียงป่าเราบ่
บ่ฟังนี่บ่เป็นหยัง จอดได้ เออ
เออ
สีมุนแกไว้เดี๋ยว
แล้วยังไปใส่ม่วง
เราจะขี่ไปซื้ออะไรก็ไปใส่ม่อง
ว่า กินประตูใส่ม่วงยกมือแล้วเปิดประตูอะไร
เสี่ยท็อป เอากุญแจไปเด้อปลาเราจะขี่ไปใส่ม่อง สุดจัดครับพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวเดินทางแล้วนะครับเตรียมตัวเดินทางเออ ไปเจอกันที่บ้านกวดนะครับนะเจอกันที่บ้านกวด วันนี้ พบกับทีมงานสิบสองล้อซิ่งครับเอ่อวิ่ง
ขาดซูเปอร์เกียร์ซูเปอร์เกียร์ไปใส่
อยู่ถ่ายญี่ปุ่นเนี่ยเขาคนต้นพระป้าดิ
ขายอยู่หรอ โอ้ เลี้ยวได้วันละซูเปอร์เกียร์ <laughs> ซูเปอร์เกียร์มันติดสุ่มบ่
มันนั่นแสกกันเนาะ
บ่น่า เจ้าอยู่ในห้องแหนบให้คนไหมบ่
ฮะ
เจ้าอยู่ในห้องแหนบให้คนไหม
ยังวายอยู่ โอ้ยแค่ยางดำมันยังมีระดับถึงลายเนาะ
บ่มันต้องมันต้องเฮ็ดสีกระทาง
รถอ่ะ แอน เป็นสีบอลมาเลยไหม
ที่แรกก็ว่ากลับไปบ้านน่ะสิเฮ็ดสีหางแล้วเฮ็ดหน้าขาวมาเออแล้วก็ใส่หมวกมามันจังสิคือๆเนี่ยทางบนหอดบ้าน
อ่า บ่หอดจักเทื่อ
บ่ล่ะจักเสีย
ซื้อได้แต่โผจนขึ้นงานสีกูเบิดแล้วเนาะ โอ้ ตาย
โลกไม่หนีล่องเลย
นะ
ยัง
คอยคอยล่องแล้วคอยล่องแล้วประมาณห้าสิบโล
อาทิตย์
เออกะกะเหยียบแน่อยู่ได้ล่ะ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
บ่ทัน
ยังมาทันผ่าน
ลูกเก่าลูกเก่ามันก็แล่นมันเดี๋ยวนี้มันมันหยัง
เออ แต่ว่าสิสิกลับได้สองโล
สิกลับน่ะเออสิกลับมันบ่ได้อยู่บัดนี้ ลูกแรกยังลูกแรกกันแล่นอยู่ทางโศกเบิดเนาะ
ว่าเวลาเฮาเฮาเหยียบนี่เฮาเหยียบไปปุ๊บเฮาเฮาอย่าอย่ากระแทกแห้งนะก็ค่อยๆจับจังหวะดูพอกระแทกที่แรกปุ๊บนี่สังเกตได้เข็มบูดอ่ะกระแทกลงปุ๊บบูดตีปั๊บเลยนะแม่งเครื่องมันพลังมันไหลไง
สัตว์มันยาว
นั่นแหละ แต่ปุ๊บบูดนี่ตบขึ้นเลยอ่ะอู้จนมา
อีนี่แปลกเว้ย แปลก
แน่นอน
มันมันโยงมือโยงมือบายบายนะปกติแต่ละยีมันยกมือบายบายนะเออเดี๋ยวสังเกตว่ามันอยู่นี่เดี๋ยวพวกนี้นั่งอยู่ข้างห้างเหรอบ่อีเด็กอีนึงน่ะ
มันมีผัว
สิบคนอยู่บ่บายบายอยู่คนหนึ่ง
โอ้ยบอกบาปกูแน่ เอาพี่น้องเดี๋ยว ออกเดินทางแล้วครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะพี่น้องนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งเลยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะครับเนาะเดี๋ยวก็เตรียมตัวแล้วครับ สวัสดีครับ เจอกันที่งานนะครับพี่น้องวันนี้